นั่งรถไฟเที่ยวม่อนแจ่มสองวันหนึ่งคืน ทริปนี้ผมพาเพื่อนๆนั่งรถไฟขบวน สิบสาม ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์รอบ สองทุ่ม ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสาม ชั่วโมง ก็มาถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่ตอน เก้าโมงเช้า เข้าห้องน้ำแปรงฟันล้างหน้า เดินออกมาหน้าสถานีแล้วขึ้นรถสองแถวแดง ไปยังท่ารถตู้ที่จะพาเราไปม่อนแจ่ม จะอยู่ตรงกาดหลวงฝั่งริมแม่น้ำปิง รอบรถตู้ก็มีตามนี้เลยนะครับ ระหว่างรอรถตู้รอบ สิบเอ็ด โมง ผมก็เดินมากินมื้อเช้าที่โกเหน่งปาท่องโก๋ เขาโด่งดังด้วยปาท่องโก๋รูปทรงไม่เหมือนใคร ผมสั่งโจ๊กหมูใส่ไข่มากินคู่กับไดโนเสาร์ปาท่องโก๋ ก่อนจะเดินไปเที่ยวต่อที่อิสระคอฟฟี่สเปซอยู่ตรงหัวมุมถนนวิชยานนท์ซึ่งนอกจากคาเฟ่แล้ว ในนี้ยังมีของแฮนด์เมดจากร้านอากาลิโก ที่มีความหมายว่าเหนือกาลเวลา ของในนี้นะครับจะผลิตโดยช่างฝีมือชาวเชียงใหม่ เวลา สิบเอ็ดโมงนิดๆผมก็มานั่งรอรถตู้ที่เลาส์รถตู้อยู่ข้างๆกับอิสระคอฟฟี่สเปซนี่แหละครับ เราจะเดินทางต่ออีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งที่คนขับจะมาส่งเราถึงที่พักเลยนะ ในทริปนี้ผมมาพักที่อรุณคาเฟ่แอนด์แคมปิ้งเขาจะมีเป็นพื้นที่ลานกางเต็นท์ตรงนี้ให้เช่า แล้วก็มี glamping เต็นท์สวยๆแบบนี้ไว้รองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะ นอกจากจะเป็นที่พักแล้วเขายังเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารัก ผมสั่งขนมมากินคู่กับเครื่องดื่ม มันรู้สึกเพลินตาเพลินใจมากๆ ดูวิวข้างหน้าผมนี่สิครับประติมากรรมแห่งกาลเวลาที่เปรียบเสมือนบทกวีของธรรมชาติผู้สร้างสรรค์ และผมหันไปเห็นสวนดอกไม้หลากสีสันที่กำลังโยกตัวตามสายลม แน่นอนว่าผมเองก็ไม่พลาดที่จะเข้าไปขอร่วมเฟรมถ่ายภาพถ่ายคอนเทนต์เหมือนกับนักท่องเที่ยวคนอื่น ช่วงนี้เนี่ยหนาวกำลังดีเลยนะครับ ถึงแม้ว่าอากาศจะหลอกให้เรารู้สึกเย็นสบายผิว แต่ภัยจาก ยู วี เอ และ ยู วี บี เนี่ยยังซ่อนตัวอยู่ในแสงแดดบุกเข้ามาโจมตีเราเสมอนะ เพราะว่ากันแดดทั่วไปเนี่ยปกป้องได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของรังสี ยู วี ทั้งหมด ยังปกป้องได้ไม่ครอบคลุมถึง Ultra Long ยู วี เอ ซึ่งเป็นช่วงที่ทำร้ายผิวได้ลึกที่สุด ส่วนตัวผมใช้ La Roche-Posay
Anthelios ยู วี Moon สี่ร้อย
อัปเกรดใหม่ยกระดับการปกป้องด้วย Maxuril สี่ร้อย ปกป้องครอบคลุมถึง Ultra Long ยู วี เอ พร้อม Net Lock เทคโนโลยีที่ช่วยให้เนื้อสัมผัสบางเบา คงประสิทธิภาพการปกป้อง และเกาะติดผิวได้ดียิ่งขึ้น ช่วงฤดูแห่งสายฝนไปจนถึงลมหนาว นับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการออกเดินทางไปพบเจอกับหมอกสีขาวโพลนเหนือยอดดอย หนึ่งในกิจกรรมไฮไลท์ของการมาบนนี้ก็คงหนีไม่พ้นการกินหมูกระทะ ยามอาทิตย์ใกล้อัสดง มองดูแสงสาดส่องพงไพรค่อยๆลับลามืดหายไป เช้าวันต่อมาผมโทรไปเช่ามอไซค์ซึ่งเขาจะมาส่งให้ถึงที่พักเลย ได้รถเรียบร้อยผมก็ขี่ไปกินมื้อเช้าที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ตามสั่งผัดอร่อยไม่แพงแถววิวหลังร้านเนี่ยก็คือตะลึงไปเลย อิ่มเรียบร้อยก็เข้ามาเที่ยวกันต่อที่ฟาร์มแกะอัลปาก้าม่อนแจ่มเขาจะมีค่าเข้า หนึ่งร้อย นะครับแต่เราสามารถเอาตั๋วไปแลกเป็นส่วนลดเครื่องดื่มที่คาเฟ่ได้ ยี่สิบ บาท เอาจริงๆนะผมไม่เคยเจออัลปาก้าที่ไหนนิสัยดีเท่าที่นี่มาก่อน นิ่งมากขนนุ่มฟู ไม่แกล้งคนเลย แล้วนอกจากอัลปาก้าสุดแสนน่ารักก็ยังมีแกะให้เราได้เล่นอีกเพียบผมเช่ามอไซค์มาเพื่อการนี้สุดๆแต่ถ้าเพื่อนคนไหนขี่มอไซค์ไม่เป็นที่ม่อนแจ่มเขาจะมีบริการรถนำเที่ยวอยู่นะครับถ้ามาเป็นกลุ่มเนี่ยแบบนี้จะคุ้มมากเล่นกับแก๊งขนฟูจนหนำใจแล้วก็ขี่มอไซค์กลับมาที่พักนั่งปล่อยใจไปกับวิวทิวทัศน์ของม่อนแจ่มที่อยู่ตรงหน้าจนกว่าจะใกล้ได้เวลารอบรถตู้เช่นเคยครับพี่เขาก็จะมารับเราที่ที่พักนี่แหละขึ้นรถตู้กลับมาลงที่คิวรถหน้ากาดหลวงจากนั้นผมโบกรถแดงมาที่สถานีรถไฟรอขึ้นรถขบวน สิบสี่ รอบ ห้าโมงเย็นเพื่อเดินทางกลับม่อนแจ่มหลายคนอาจจะยังไม่เคยมาหลายคนอาจมีความทรงจำมากมายอยู่ที่นี่ทริปหน้าอยากให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรก็เม้นแนะนำกันไว้ได้เลยนะครับ